สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่น้องชาว eBay ทุกๆท่านเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับการขายสินค้าออนไลน์นะครับ บนเว็บไซต์ eBay มาฝากเพื่อนๆและพี่น้องอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับอ่าเป็นคลิปที่ สินค้าขายดีนะผมหาสินค้าขายดีมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ สินค้าที่เป็นของเก่าของสะสมเนี่ยยังขายได้บน eBay อยู่หรือเปล่านะครับคำตอบคือ ขายได้นะครับ แล้วก็ ของเก่าของสะสมเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่อยู่บน eBay มาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ มีคนเนี่ยนะครับเอาสินค้าประเภทนี้ มาประมูลมาขายกันก็เยอะเลยนะครับ วันนี้ผมมีอยู่หนึ่งตัวนะครับที่อยากให้ทุกคนดูนะ คือ เป็นของหายากนะครับ แล้วก็เป็นสินค้าที่ อาจจะไม่ได้มีอยู่ทั่วไปนะครับ เป็นสินค้าเฉพาะกลุ่ม แต่ถ้าพี่น้องหรือเพื่อนๆท่านไหน มีสินค้า สไตล์นี้หรือว่าเป็นประมาณนี้สามารถที่จะเอามาขายบน eBay ได้นะครับ สินค้าที่ผมพูดถึงอยู่นี้ก็คือสแตมป์เก่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสแตมป์เก่าตัวนี้ทำเงินไปเท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับสแตมป์เก่าอันนี้นะครับเนาะน่าจะเป็นของสะสมนะครับที่ น่าจะมีอายุมาอย่างยาวนานนะครับ เพราะว่า ดูจากตัวสินค้าแล้วก็ราคาเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะ อ่าอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เหรียญนะครับ สองพัน กว่าบาทแล้วนะครับสำหรับสแตมป์อันนี้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับมี การแข่งขันประมูลอยู่นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ครั้งแล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ด บิดแล้วเนาะอ่าละครับ แล้วก็ นะฮะ มีค่าส่งอีก เจ็ด เหรียญนะครับ เนาะก็สแตมป์แบบนี้นะครับ เป็นสแตมป์ที่ เป็นของเก่าของสะสมนะครับ ใครที่มี สินค้าแบบนี้อยู่ก็สามารถที่จะเอามาประมูลได้นะฮะ ขอย้ำว่าเน้นแบบประมูลนะครับ เพราะว่าสินค้าของเก่าของสะสมเนี่ยลูกค้าจะชอบประมูลมากกว่า เนาะมากกว่าการซื้อเลยนะครับอ่ะ ผมหามาจากโปรแกรมที่ชื่อว่า Therapeutic Product Research แล้วก็ใช้คำว่าไทยเข้ามาครับ แล้วก็เลือกแบบประมูล Auction นะ แล้วก็กด Search เลย เนาะก็มีมาเนี่ยครับ เยอะเลยนะเนาะสินค้าที่เป็นสแตมป์นะครับ ก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่ อ่า story หรือว่าเรื่องราวของตัวสินค้าด้วย อย่างอันนี้ก็ หกสิบสี่ เหรียญนะครับ สแตมป์อันนี้เนาะ อันนี้ก็ เจ็ดสิบสี่ เหรียญนะครับ อันนี้ที่ผมเข้ามาเนาะนะครับ เนี่ยก็ ขายเนี่ยยังอยู่ในวันที่ จบประมูลไปวันที่ยี่สิบแปดนี่เองนะครับ วันที่แปดเนาะวันที่แปด นะของเดือนที่แล้วนะครับ เห็นไหมก็สินค้าแบบนี้ก็ยังทำเงินได้ สองพัน กว่าถ้าเกิดว่าเรามี สินค้าแบบนี้หลายๆชิ้นนะครับมันก็สร้างเงินสร้างกำไรให้เราอย่างมหาศาล ด้วยแล้วก็ของแบบนี้นะครับนะบางทีบางคนไม่ได้ลงทุนอะไรเลยเพราะเป็นของที่อยู่ในบ้านอยู่แล้วนะครับหรือเป็นของที่ อ่าเราหาได้ในเมืองไทยแบบถูกๆนะครับเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยนิยมสะสมของพวกนี้เนาะก็จะมีของเฉพาะกลุ่มคนเท่านั้นนะแต่ฝรั่งเนี่ยนะครับเขายังนิยมสะสมของเก่าของสะสมสแตมป์แบบนี้อยู่นะครับอ่ะ เพื่อนๆท่านไหนนะครับหรือพี่น้องท่านไหนมีสินค้าแบบนี้มาขายก็เอามาวางขายบน eBay ได้เลยยังทำเงินได้อยู่นะครับยืนยันว่าของเก่าของสะสมยังทำเงินได้อยู่นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตาม ที่ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆ ต่อไปนะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีข้อสงสัย อยากจะถามนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้ โพสต์นี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องไปแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ